สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าพเจ้ามาปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นประจำปีนี้ขอแสดงความชื่นชมต่อผู้ทรงคุณวุฒิและบัณฑิตทุกคนที่ได้รับเกียรติและความสำเร็จ ปัจจุบันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้ได้ยิน ได้ฟังอยู่บ่อยครั้งว่า บัณฑิตบางคนไม่ใคร่จะมีความอดทนอดกลั้นและความเพียรพยายามในการทำงานเห็นได้จากเมื่อเวลาประสบปัญหาต่างๆมักจะท้อถอยถอดใจยอมแพ้ไม่พยายามแก้ไขหรือเผชิญปัญหาจึงไม่อาจประสบความสำเร็จที่ดีในอาชีพการงานได้ข้อนี้นับว่าน่าเสียดายอย่างมากเพราะในการทำงานนั้นเป็นธรรมดาอยู่เองที่จะต้องมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น ทั้งจากงานและจากผู้ที่ทำงานร่วมกันบางครั้งอาจใช้สติปัญญาความรู้เป็นเครื่องปฏิบัติแก้ไขให้ผ่านพ้นไป ได้โดยเร็วแต่บางครั้งก็อาจซับซ้อนจนไม่สามารถแก้ไขได้ทันที จำเป็นต้องอาศัยระยะเวลาโอกาสที่เหมาะสมและความร่วมมือจากผู้อื่นฝ่ายอื่นอีกเป็นอันมาก บัณฑิตทั้งหลายจึงควรทำความเข้าใจในความจริงข้อนี้และตั้งใจฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีความอดทนอดกลั้นและความเพียรพยายามไม่พ่ายแพ้แก่อุปสรรคปัญหาจะได้สามารถสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญก้าวหน้าในกิจการงานได้แท้จริงในพระบรมาภิไธยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนและทุกท่านที่มาร่วมประชุมในพิธีนี้ประสบความสุขความสวัสดีทั่วกัน